สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสตูดิโอนะครับก็ในวันนี้อยู่ในเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับท่านผู้ชมครับในวันนี้นะผมจะมาสอนท่านผู้ชมนะครับแต่งปืน QXR กันนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นปืนสาย SMG อีกปืนหนึ่งนะครับก็ไม่รู้ว่าซีซั่นนี้น่าจะไม่ได้โดน nerf นะ น่าจะปกตินะครับท่านผู้ชมโอเคก็ ไม่อยากให้เสียเวลานะครับท่านผู้ชมครับก็ก่อนจะเข้าไปดูของแต่งเนี่ยลืมไลค์ subscribe ช่องสตูดิโอด้วยนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมครับก็ฝากกดติดตามกันไปเรื่อยๆด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูของแต่งกันเลยไป นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็เข้ามาหน้าของแต่งผมแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูอย่างแรกเลยครับ ผมใช้เป็น RDC นะครับมันจะบวกแรงดีดนอนแรงดีดแนวตั้งนั่นเองท่านผู้ชมครับ ส่วนลำกล้องปืนนะครับผมใช้เป็น OWC Marksman มันจะบวกความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะฮะระยะ damage แล้วก็แรงดีดแนวนอนแรงดีดแนวตั้งนั่นเอง นะครับแล้วก็ stroke นะครับผมใช้เป็น MIP อะไร Sticker Stroke นะครับมันจะบวกความแม่นยำเมื่อเล็งยิงตัวกระตุกแรงดีดแนวนอนแรงดีดแนวตั้งนั่นเองนะฮะถ้าพูดไวไปไงต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เลเซอร์นะครับผมใช้เป็น OWC ผมใช้เป็น OWC Laser นะครับมันจะบวกระยะ damage ระยะเวลาเล็งยิงแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเอง นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ต่อมานะสุดท้ายนะครับผมใช้เป็น Ranger Fox Clip นะครับมันจะบวกแรงดีดแนวนอนความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแล้วก็แรงดีดแนวตั้งนั่นเอง นะครับท่านผู้ชมขอใส่ประมาณนี้ นะฮะ ก็มันจะบวกที่ผมแต่งนะครับก็มันจะบวกความแม่นยำมา86นะครับระยะยิง52นะครับควบคุม55แล้วก็ความคล่องตัว81นั่นเองท่านผู้ชมครับโอเคท่านผู้ชมไม่ต้องรอให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยว่ามันเป็นยังไงสำหรับ เจ้า QXR นะครับไปเจอกันเลย นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าตอนนี้ผมเล่นไม่ออกหรือยังไงต้องขออภัยคือไม่ใช่ไม่ออกถ้าเล่นไม่เก่งต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกคนจริงๆด้วยนะ คืนนี้คือเรามาลองเลยคือแบบไม่ได้เข้าห้องซ้อมเลยท่านผู้ชมครับถ้าเสียงมันเบาไปต้องขออภัยนะบางทีมือมันปิดนะครับ มือมันปิด ปุ่มไมค์มันก็เลยไม่ค่อยได้ยินเสียงนะต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆ เอาดิ โอ้โหท่านผู้ชมปืนมันนิ่งมากแต่ผมยิงไม่โดนเว้ย โอเคสวยเพื่อน เฮ้ย เวอร์ไปเฮ้ยท่านผู้ชม โคตรนิ่งอ่ะเอาจริง คือไม่เวอร์เลยไม่ตอแหลเลยอ่ะนิ่งจริงนิ่งจริง เฮ้ยท่านผู้ชม เกินไปเปล่า เฮ้ย นิ่งมากเลยท่านผู้ชม โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชมกระสุนผมหมดว่ะเฮ้ยท่านผู้ชม คือกระสุนมันจะน้อยนะท่านผู้ชมต้องเข้าใจกันนะครับ จะทำยังไงวะ โอเคโดนยิงตามแล้วกันไม่เป็นไร มาต่อ โอ้โห คือท่านผู้ชม มันนิ่งจริงครับยอมรับเลย โคตรนิ่งอ่ะ ผมบอกอะไรนี่ครับของแต่ง โคตรโอเคนะผู้ชมครับ ไปดิไปดิ ถามว่า damage 24มันก็พอใช้ได้นะ มันก็ไม่ได้ลั่นเร็วอะไรมากนะแต่ก็เอ้ยถือว่ามันก็ พอใช้ได้เลย เฮ้ยผมยิงไม่โดนหรอ โอ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมผมจะตาย ยังไงวะ เจอคนโอ้ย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 เฮ้ยมันเป็นอะไรไม่ตายวะคือคนต้องเข้าใจนะเว้ยว่าคือแบบ ปืนมันดีนะเว้ยแต่แค่กระสุนมันน้อยเว้ยท่านผู้ชม คือแล้วพวกคือกระสุนผมมันน้อยเว้ยต้องเข้าใจกันนะ ไม่ใช่ผมเล่นยิงไม่โดนนะไม่ใช่เล่นกากผมยิงไม่โดนนะแต่คือแม่งกระสุนมันน้อยจริง นะฮะแต่ปืนแม่งโคตรแรงแต่กระสุนน้อย มันไปเกินไปป่ะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวขอปานี่เล่นแล้วนะครับ ผมปาเอาของมาแล้วกัน ตอนนี้เราก็ให้เขายิงกันไปนะครับท่านผู้ชม โอเค เฮ้ยท่านผู้ชม ของหมดไอ้ของหมดเอ้ยอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรอะกระสุนหมดให้เพื่อนยิงไปก่อนนะครับท่านผู้ชม เราขอเปิดกล่องแล้วกัน ขอวางบอมสักทีเลยแล้วกัน โอ้โหแล้วมันอยู่ในนู้น3ตัวผมจะยังไงอะท่านผู้ชม
Called in a lightning strike.
ได้สักตัวนึงก็ยังดีโอเค ผมทำไงดีวะท่านผู้ชม
Sniper.
โอ้โหผมจะทำไงดีวะท่านผู้ชม
Keep on them. We're winning this one.
เอ้ยท่านผู้ชมผมจะทำไงดีวะท่านผู้ชมครับ ผมต้องยอมตายปะ
Predator missile on standby.
โอเคฟันไปก็แล้วกันไม่เป็นไรท่านผู้ชม เราค่อยไปเจอกันอีกเกมแล้วกันแล้วก็เล่นเรื่องกัน ค่อย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกเกมเลยแล้วกันครับ โอเค กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยครับเอ้ยเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาในเกมละ เกมที่2นะครับ มาลองเจ้าคิวพีนาอีกสักรอบหนึ่งเนี่ย เมื่อกี้อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ มาต่อกันเลยแต่คือตอนนี้เจอตึงนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้เลยนะเว้ยผมยิงไม่โดนเว้ยท่านผู้ชม
We've taken the lead.
ผมไม่กลัวเลยนะเว้ยแต่ผมยิงไม่โดน สวย
Enemy contact.
ผมไม่รู้เป็นห่าอะไรมือชอบไปปิดไมค์เว้ยท่านผู้ชม คือมันก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงเข้าใจปะ มันปิดข้างโทรศัพท์อ่ะผมก็เรียกไม่ถูกอ่ะ ไอ้คิดคือมันดีนะเว้ยท่านผู้ชมมันลั่นไวมากนะเว้ยมันลื่นมากเลยเว้ย แต่ก็มันถือว่าโอเคนะของแต่งมันก็นิ่งนะแต่คือเมื่อกี้มันไม่ได้ผิดอะไรเลยที่ของแต่งอะไรเลย มันผิดที่ผมครับท่านผู้ชม คือ มันผิดที่ผมครับท่านผู้ชม คือผมไม่นี่เว้ยผมเลื่อนอย่างเงี้ย คือดูเข้าใจป่ะคือคนดูก็ต้องคิดว่าเฮ้ยพี่จะใส่อย่างวะเฮ้ยจริงมันไม่ได้ใส่นะเว้ย จริงมันไม่ได้ส่ายเลยอ่ะมันส่ายเพราะผมเองนะฮะ คือดิท่านผู้ชมคือปืนมันนิ่งนะ อุ้ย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  อุ้ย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 
Enemy in sight!
อุ้ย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 
Tied for the lead.
ไม่เป็นไร เฮ้ย PP19 นี่เจอหลายรอบแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยมันจะ แรงอะไรขนาดนั้นนะ
Contact with enemy.
อะไรครับ PP19 มันก็เวอร์เกินไปนะ โอ้ยท่านผู้ชม
Too close.
เฮ้ย
Fight harder.
มันเลื่อนไม่ไปเมื่อกี้ มันเลื่อนไม่ไปจริงเว้ยเมื่อกี้ท่านผู้ชม ไม่ได้ตอนแรกมันเลื่อนไม่ไปจริงเว้ย
EMP.
EMP โอเคเฮ้ย ไอ้ท่านผู้ชมผมจะโดน snipe เอ้ยอะไรวะท่านผู้ชมโอ้โหตายวะ โดนปาดก่อนบัตเตอร์ไฟปาดนะท่านผู้ชมครับ เฮ้ยคือผมคิดว่าของแต่งมันโอเคนะมันอาจจะ damage ปืนมันอาจจะไม่ได้แรงแล้ว โอเคนะท่านผู้ชม ของแต่งมันโอเคนะ คือมันนิ่งมากท่านผู้ชมดู มันนิ่งนะแต่คือผมคุมปืนแม่งไม่ค่อยอยู่เว้ย แล้วผมเป็นคนหาอะไรที่คุมปืนไม่ค่อยจะอยู่นะแต่อะไรคือดีทุกอย่าง คือของแต่งแม่งคือดีทุกอย่างแต่คือผมเป็นคน ที่แบบคือคุมปืนไม่ค่อยจะอยู่อ่ะท่านผู้ชมครับ
Targets in sight.
นี่ผมก็เดินลุยไฟตัวเองด้วยคือแบบจะไปแบบ ผู้เค็มอะไรอย่างเงี้ย ลุยกองไฟอ่ะ
Enemy in sight. It's too close. Fight harder.
โอ้โหมาผมครับท่านผู้ชมครับ มาต่อกัน สกอร์คือมันแบบสกอร์มันเท่ากันแล้วอะ
Targets in sight.
สกอร์มันเท่ากันแล้วอะ ผมต้องเรียกกลยุทธ์สักแล้วกัน ผมไม่เรียกกลยุทธ์ไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับรอของลงครับ รอของลงเย็นๆครับ
It's too close. Fight harder.
มาละ
Targets in sight.
แบบตอนแรกนะครับ
Orbital laser is ready.
โอเคสวยเพื่อน ไหนทำให้เราดีมั้ย
Tied for the lead. Deploying orbital laser.
ใช้งานไปเลย
We've taken the lead.
ดูดิท่านผู้ชมคือมันนิ่งนะเว้ยแต่คือยิงไม่โดนเลย
Targets in sight. I got shot. Enemy in sight. Tango down.
มันยิงนิ่งนะท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปแต่คือผมคุมปืนไม่อยู่คือผมแบบไงไม่ได้คุมปืนไม่อยู่คุมอยู่นะท่านผู้ชมแต่คือผมไม่เป็นคนชอบใส่เงี้ยแล้วมันมีใจโลด้วยมันก็
Contact with enemy.
แปลกๆ
Target down.
ก็จะประมาณเนี้ย แล้วผมก็เป็นห่าอะไรแม่งก็อยู่งั้น
Friendly Predator missile inbound.
ระเบิดบอมไม่ได้ มาเด้ คือตอนนี้โอ้โหเดือดจัดเลยสกอร์ตามกันมามากท่านผู้ชมสกอร์คือตามกันจัดอะ โอ้โห
Enemy in sight.
จะอะไรกันนะครับ ผมบอกแล้วนะครับท่านผู้ชมคือมันนิ่งแต่คือผมเป็นคนชอบใส่ปืนแล้วมันเปิดใจโลด้วยมันก็เลยส่ายไปเลยอ่ะ มันก็เลยไปเลยท่านผู้ชมครับ
Targets in sight.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
It's too close. Fight harder. Targets in sight.
อะไรวะนี่ อะไรครับเนี่ย
We lost the lead.
โอ้โหโดนบัตเตอร์ไฟ โอ้โห เดินไปจังเลยเมื่อกี้เอ้ยตอนนี้เราจะแพ้แล้วท่านผู้ชมครับ
Watch out! Enemy contact.
ผมจะเป็นเฮ้ย โอ้โหโดนปาดก่อน
We're failing this mission.
อะไรครับเนี่ย
Contact with enemy!
มาดิครับคุณหนู ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับตายครับ เดี๋ยว ผู้ชมผมเป็นบ้าอะไรวะเนี่ย
Enemy's advanced UAV is online. Hostile stealth chopper inbound.
เหี้ย คือแบบ อะไรวะ
Hostile Predator missile inbound.
คะแนนตามมาอยู่แท้ๆแพ้ไม่ได้เว้ย
Stealth chopper on standby.
แพ้ไม่ได้เว้ยเพื่อน แพ้ก็ไม่ได้นะเว้ย กูทำดีที่สุดแล้วเนี่ย
Targets in sight.
คือทำดีที่สุดแล้วเว้ยท่านผู้ชม ไอ้เชี่ยเอ้ามาดิ โดนแล้ว คือจบแล้วท่านผู้ชมครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าล็อบบี้เลย เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ออกมานี่เรียบร้อยแล้วอีกจะบอกว่าสำหรับเจ้า QXR เนี่ย คือของแต่งมันโอเคหมดเลยเว้ยท่านผู้ชมคือมันยิงนิ่งมาก อาจจะไม่ได้นิ่งเท่าไหร่แต่มันก็คือถามว่าก็นิ่งอยู่นะ แต่คือท่านผู้ชมเห็นมันมีทุกจังหวะเลยเว้ยผมเป็นคนแบบ ไม่ชอบเลื่อนจอไวอะคือแล้วมันเป็นแล้วมัน คือยังไงอะคือมันมีใจโลด้วยมันก็ไหวเข้าไปใหญ่เลยท่านผู้ชมมันก็เลยยิงไม่โดนมันก็เหมือนว่าเฮ้ยของแต่งมันดีดอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้ดีดไม่ได้อะไรเลยนะเว้ยท่านผู้ชมคือมันนิ่งมากเลยเว้ยแต่คือผมใส่เองอะ ก็ประมาณนั้นท่านผู้ชมครับก็อยากให้ลองเอาของแต่งไปแต่งดูนะครับดีไม่ดีไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะแต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองไปแต่งดูว่า มันดีนะผมคิดว่ามันดีแล้วมันก็เป็นของแต่งที่โอเคนะถ้าเอาไปลุยแรงมันก็พอได้นะท่านผู้ชมคือถึงแม้มันจะไม่ได้โดนบัฟมาก็เถอะแต่ผมก็คิดว่ามันก็โอเคพอใช้ได้นะท่านผู้ชมครับโอเคคลิปวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะผู้ชมครับก็ชอบอย่าลืมไลค์ subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับท่านผู้ชมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ